ในรอบนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับกับพลตรี Lakkaew อมโรสถนะครับตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับจากสืบเนื่องในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราพูดถึงในส่วนของบทประพันธ์กวีนะครับที่เป็นของไทยบุคคลสำคัญต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับของคนไทยเองนะครับก็ได้มีอย่างมากมายในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์มีท่านใดครับหรือว่ามีบทไหนนะครับที่มาอยากจะมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังรวมถึงตัวผมเองด้วยครับ
วันนี้ท่านแรกเลยคือเคยได้ยินไหมสอพายน้อยแต่ท่านเขียนหนังสือเยอะมาก
ครับ
นะจริงๆชื่อท่านคือสมบัติพลายน้อยใช้คำว่าสอพลายน้อย
ครับ
แต่ของอาจารย์เนี่ยสอศิลาแรงจะไม่ได้เกี่ยวกับสอนี้นะ
<laughs> ชื่อเหมือนนักมวยอยู่นะครับอาจารย์
ไม่ใช่ก็มีผู้ใหญ่ตั้งนามปากกาให้
<laughs> ครับ
เพราะเป็นทหารเป็นอะไรเงี้ย คนมีความรู้สึกว่าเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยใช้นามแฝงไม่ได้กว่า
ครับ
ให้คนอ่านและให้สงสัยว่าไอ้สอศิลาแรงมันเป็นไข่
ครับผม
ก็ใช้มาหลายสิบปีแล้วล่ะ
ครับ
อ้าวสอพายน้อยเขาบอกงี้การศึกษาหาความรู้หรือการติดตามความเจริญของโลกนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายวิธี แต่มีวิธีที่ใช้ได้ทั่วไปไม่ว่าที่ไหนก็คือการอ่านหนังสือจริงป่ะ
ครับ
เอกพลจะเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้มีอะไรมีไลน์มี เฟซบุ๊ก มีทีวี มี iPad iPad อะไรก็แล้วแต่ มีสื่อโซเชียลต่างๆเหล่านี้อาจารย์ว่าต่อไปในอนาคตนะนะมันจะไปยอมที่หนังสือ
อืม
เชื่อไหม
ครับ
เพราะหนังสือเป็นหลักฐานอันเดียวที่อยู่ยาวไกลเหมือนพระพุทธเจ้านะบัดนั้นนะถ้าเกิดถึงมีคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นแล้ว มันถูกมันก็อาจจะล่มสลายหายไปแต่พอเป็นจารึกบนใบลานจารึกบน
อืม
หลังเต่าของจีนมั่งจารึกบนหนังสือมั่งเนี่ยอยู่ยาว ถ้าไม่เชื่อเอกพลลงไปที่หอสมุดก็ได้ใช่ไหมเขาก็จะมีวิธีเก็บทั้งหนังสือธรรมดา เป็นเก็บถ่ายไว้ หรือทำเพจไว้อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
แต่หนังสือเนี่ยมัน เหมือนกับอาหารจานเด็ดอะที่ฟาสต์ฟู้ดอะไม่ต้องไปปรุงอะไรมากเลยหยิบมาก็อ่านได้เลย
ครับ
ไม่ต้องไปเข้าเว็บไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้น เรามีตังก็ไปซื้อหรือหนังสือที่เราหาได้ตามที่ไหนก็ได้ อ่านแล้ว ก็ได้ทันทีเลยและต่อไปมันจะอยู่อีกนาน
ครับ
ก็พระไตรปิฎกเนี่ยช่วงแรกๆก็ไม่มีการจารึกนะ
ครับ
ลงใบลานใช้วิธีท่องจำเอาเพราะสมัยก่อนหลังพระเจ้าปรินิพพานยังมีพระอรหันต์อยู่เยอะ พระอรหันต์นี่ก็จะแม่น เป๊ะเลยพอแม่นเป๊ะตอนหลังก็มาทำสังคายนาพอสังคายนาหลังจากเข้าประมาณสองร้อยกว่าปีมั้งจึงได้มีการจารึกไว้บนใบลานแล้วก็มันก็จารึกกันมาถึงจะไปตกน้ำตกอะไรต่ออะไรมันก็ยังมีการอยู่เพราะว่ามันมันจะขยายพันธุ์และขยายไปเยอะแล้ว ยิ่งหนังสือเนี่ยอย่างสมมติอาจารย์ทำหนังสือมา
ครับ
สามสี่สิบปีแล้วได้ พอหนังสือไปเนี่ยสมมุติว่าต้นฉบับอาจารย์หายหมดแล้วเนี่ยปรากฏว่าไงรู้ไหม บางคนเขาเก็บเอาไว้บางทีอาจารย์ลืมไปแล้วนะเล่มแรกๆอ่ะที่ทำอ่ะเขาเอามาโชว์ให้อาจารย์ดูอาจารย์ก็ไปก๊อปเขาหมายถึงว่ามันก็ยังมีเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แต่ณปัจจุบันพอทำเยอะเข้าอาจารย์ก็เก็บเป็นไฟล์เก็บไว้ด้วยเป็น
อืม
พี ดี เอฟ เป็น Word เป็น PowerPoint อะไรเงี้ย
ครับ
เก็บไว้เผื่อไอ้ตรงนู้นเสียไอ้ตรงนี้เสียเราก็เอาไปใช้หลายคนมาขออาจารย์ไปทำงานศพงานแต่งงานกฐินผ้าป่าอะไรเนี่ย master มี เป็นร้อยๆปกเลยของอาจารย์เนี่ยเอาก็ให้ไป
ครับ
หรือไปเอาติดต่อกับโรงพิมพ์มาเลยไปเสียตังค์ให้ฟรีทั้งนั้นแหละ เขาก็ไปพิมพ์เอาเองนะเดี๋ยวนี้มันมีแบบพิมพ์แบบร้อยหนึ่งสองร้อยเล่มสามร้อยเล่มทำได้หมดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือหรือการทำหนังสือเนี่ยอาจารย์ว่าเป็นวิธีการที่ขยายพันธุ์ยิ่งกับปลูกต้นกล้วยเองนะเพราะเอกพลจะแต่งงานกับสาวยังต้องแบกกล้วยไปหาสาวเลยใช่ไหม
อืม อืม ครับ
ต้นกล้วยเนี่ยมันขยายพันธุ์เร็วไงแต่หนังสือมันขยายพันธุ์เร็วกว่ากล้วยอีกพอปั๊มทีอ่ะสมมติว่างานศพเนี่ยอย่างคนมาขออาจารย์ไปทีสามร้อยห้าร้อยเนี่ยโอ้แล้วทางประเทศเนี่ย
อืม
เยอะ มันกระจายไปสมมุติว่าเราทำร้อยเล่มอย่าไปคิดว่าคนมันจะอ่านร้อยเล่มนะเอกพลถ้าคิดอย่างนั้นไม่ได้ทำหนังสือแน่
ครับ
คิดเสียว่าอ้าวคนไทยมันขี้เกียจอ่านเอ้าร้อยเล่มสิบเล่มคนอ่านสิบคนพอแล้วเนี่ยพันเล่มก็คนอ่านร้อยคนพอแล้ว
อืม
ถ้าเขาอ่านได้เขาก็ได้ความรู้ตรงนั้นไปนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นหนังสือเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเป็นเครื่องมือของปัญญาอันหนึ่ง
ครับ
เอกพลว่าจริงไหมเป็นเครื่องมือของปัญญาของสติปัญญาเพราะคนที่เขาจะเขียนหนังสือได้เนี่ยเขาจะต้องมีปัญญา
ใช่ครับ อืม
มีสติแล้วก็มีปัญญาเพราะมีปัญญาไม่มีสติเนี่ยมันก็เขียนผิดเขียนถูกใช่ไหม
อืม
เออเพราะฉะนั้นหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังสือธรรมะ หนังสือประวัติศาสตร์หนังสือจิตวิทยาหนังสือการแพทย์ให้ความรู้เนี่ยดีทั้งนั้นแหละติดบ้านไว้บ้างก็ดีนะเรามีอะไรยาสามัญประจำบ้านใช่ไหมยาดมยาลมยาหม่องปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะไรเงี้ยเราก็ควรจะมีหนังสือประจำบ้านอย่างของจีนเนี่ยคนจีนเนี่ยเขามีอะไรรู้ไหมยี่จับสี่เห่า
ใช่ครับ คืออะไรครับ
ยี่สิบสี่ยอดกตัญญูไม่ใช่หมานะไม่ใช่เห่านะแต่ว่ายี่สิบสี่ยอดกตัญญูเขาเอากตัญญูของแผ่นดินจีนทุกยุคทุกสมัยมารวมกันแล้วก็มาเขียนให้แล้วก็ใส่การ์ตูนเข้าไปหน่อยเยาวชนได้เรียนรู้ตั้งแต่แรกเลยไอ้โตๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไปเรียนหรอกแต่เรียนเด็กๆเพราะไอ้นออ่อนเด็กมันกำลังเติบโตเนี่ยถ้าสอนเขาดีๆเนี่ยมันก็จะจำยาวใช่ไหมเอกพลเหมือนเอกพลเริ่มเรียน
อืม อืม ใช่
มัธยมประถมหรืออะไรต่างเนี่ยถ้าเรียนดีตั้งใจเรียนดีมันจะซึมซับอยู่ในสมองเราตลอดไป
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สมมติเอกพลเนี่ยไม่ชอบกินทุเรียนนะสมมติว่าโอ้โหกินมันเหม็นเนี่ยมันก็จะเหม็นไปตลอดชีวิตอ่ะใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
แต่ถ้ามันชอบทุเรียนโอ้โหดีมากเลยชอบเหมือนกันไอ้หนังสือหรือว่าความรู้เนี่ยใส่เด็กมารยาทหรืออะไรต่างเนี่ยก็ดูที่ของจีนเนี่ย เขามีมารดาสุดยอดของแผ่นดินเขาเขาเรียกแม่ของแผ่นดินน่ะ
อืม
แม่ของใครแม่ของเมิ่งจือนักปราชญ์ที่รองจากขงจื้อเท่านั้นแหละ
ครับ
ต่อมาแม่ของเยี่ยเฟยรู้จักไหมนักคุยไงนักรบเอกของแผ่นดินจีนกัน
ครับ
เขาพวกนี้ยากจนนั้นนะแต่เขามีแม่ดีเขามีแม่ดีที่สอนดีเดี๋ยววันหลังจะเล่ารายละเอียดพวกนี้น่าสนใจใช่ไหมฟังให้เอกพลอยากฟังเลยใช่ไหม
ครับ <chuckles> ใช่ครับ
พ่อแม่พวกนี้เขาทุ่มเทคือเขาไม่ได้มีตังค์แต่เขาทุ่มเทให้กับลูกอย่างเมิ่งจือ แม่เห็นลูกอยู่ใกล้ๆกับที่ฝังศพเนี่ยคนจีนฝังศพก็ต้องมีพิธีใหญ่โตเยอะแยะเลย ไอ้ลูกตัวเล็กเนี่ยเมิ่งจือก็ตามแม่ไปเออทำไอ้ทำตามเขา <laughs> ยกแม่บอกไม่ไหวแล้วลูกจะกลายเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานนี้เลยย้ายใหม่ไปอยู่ตลาดพอไปอยู่ตลาดโอ้โหเสียงชงเชงมีคนฆ่าสัตว์ฆ่าแพะฆ่าแกะฆ่าหมูไม่เอาเดี๋ยวลูกฉันไปเลียนแบบเขาก็เลยย้ายอีก เอาไปอยู่ศาลเจ้าหรืออยู่ใกล้โรงเรียนเนี่ยเอาละดีแล้วมีคนมาไหว้บรรพชนมีคนเรียนรู้อะไรต่างๆคนเนี้ยก็เลยเอาลูกอยู่ใกล้ๆแถวนั้นเนี่ยเห็นไหม
อืม
เขาแยกแยะอยากให้ลูกเจริญเติบโตก็เหมือนเดี๋ยวนี้เราอยากให้ลูกดีแล้วก็พาไปเข้าโรงเรียนดีๆที่มีพฤติกรรมดีๆแล้วก็อาจจะไม่ต้องเปลืองไม่ต้องเสียตังค์มากอะไรเงี้ย ใช่ไหมสถานที่ดีๆหรือจะซื้อคอนโดซื้อบ้านก็ต้องอยู่หมู่บ้านที่มันดูดีๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
หลักการเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นหนังสือเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้เยอะแยะเลยแต่บางคนก็ไม่ค่อยชอบอ่านนะ ชอบฟังอย่างเดียวบางคนเพื่อนอาจารย์ว่าไม่ชอบอ่านชอบฟังอาจารย์
อืม
Lakkaew เล่าให้ฟังหน่อย
<chuckles>
มันฟังมันก็ใช่อะสุตมยปัญญาคือ การฟังเป็นส่วนหนึ่งของปัญญาใช่ไหมอย่างเอกพลเนี่ยใช่ไหมฟังอาจารย์ฟังพระเทศน์ฟัง
ใช่ครับ
ครูสอนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สุตะแต่การอ่านนี่มันก็สุตะชนิดหนึ่งแต่อ่านเนี่ยมันก็ซึมซับง่ายไม่จำเป็นต้องมีใครมานั่นปาหนังสือเล่มหนึ่งไปอยู่ใต้ต้นไม้หรือไปอยู่สวนสาธารณะร่มเย็นก็นั่งอ่านกันเพลินไปมีโอเลี้ยงกินสักกระปุกกระป๋องหนึ่งใช่ไหมหรือชาอะไรนะเดี๋ยวนี้กินชาเขียวชาอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
เห็นไหมหนังสือเนี่ยมันทำให้เรารู้เรื่องราวประวัติศาสตร์เราเกิดทันพระนเรศวรไหมล่ะเกิดทันพระเจ้าตากไหมล่ะเอกพลไม่ทัน
อืม ไม่ทันครับ
เอาไม่ทันแต่เราอ่านหนังสือได้ไหมล่ะอ่าได้
ได้ครับ
เห็นไหมเราก็อินเข้าไปซิแหมว่าท่านไปรบไหนก็ตามท่านไปก็เราตีฝ่าวงล้อมไปเมือง ไปอะไรนครนายกไปปราจีนไปชลบุรีไปตีเมืองจันทร์แล้วก็กลับมากู้ชาติแล้วก็ตามท่านไปเรื่อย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 เห็นไหมล่ะก็เพราะมีหนังสือไงถ้ามันไม่มีหนังสือใครจะมาเล่าให้เราฟังล่ะเอกพล
อืม
มีไหมเราใครมานั่งเล่าให้เราฟังไม่มี
อืม ใช่ครับ
เพราะเราอยากจะรู้อะไรเราก็ค้นคว้าในหนังสือแล้วเดี๋ยวนี้หนังสือมันโลกอ่ะ เอกพลยาวภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันมีหมด
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องไปอ่านภาษานั่นเยอะเพราะเดี๋ยวนี้เขาแปลเป็นภาษาไทย
อืม
ให้เราได้อ่านเยอะแยะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งหรอกแต่รู้เรื่องราวของลิงคอนเคนเนดีหรืออะไรต่างได้โดยเขาแปลมาหรือเจียงกิสข่านสามก๊กมันก็เป็นภาษาจีนจริงว่า
ครับ
แล้วก็มาแปลในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแปลแล้วก็แจกกันเจ้าพระยาคลังหนนั่นแหละแล้วก็แปลแล้วก็มาอ่านเราก็ได้อ่านเรื่องของจีนด้วย ก็เดี๋ยวนี้ไอ้หนังจงหนังจีนมันก็มาจากคนจีนทำก็ใช้ภาษาจีนใช่ไหมล่ะแต่เวลาเราดูเนี่ยเออกลายเป็นภาษาไทยได้เพราะเขาพากย์ไทยไงใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะศึกษาหาความรู้ก็หนังสือ ก็เอดิสันเนี่ยเรียนหนังสือสามเดือนเนี่ยครูบอกว่าหัวซื่อบื้อไม่ได้เรื่องไล่กลับบ้านไปแม่บอกลูกฉันไม่ซื่อบื้อ แม่ก็เอาเอดิสันไปไว้ที่บ้านแล้วก็ไปซื้อหนังสือเนี่ยมาให้เอดิสันอ่านที่บ้านแม่เป็นครูซะเลยเป็นไงเอดิสันเรียนหนังสือสามเดือนผลิตสิ่งไฟฟ้าสักพันสองร้อยสามร้อยชิ้นในโลกนี้ยากไหมเล่าผมไม่ได้ผลิตไฟฟ้าผลิตเครื่องเสียงไอ้ภาพยนตร์อะไรต่ออะไรเนี่ยคิดได้ยังไง เรียนวิศวะไฟฟ้าวิศวะอะไรเลยเอดิสันเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
คนอื่นจบกันเมืองนอกเมืองนาจบด็อกนู่นด็อกเตอร์นี่อะไรต่างด็อกเตอร์เอดิสันบอกไม่มี นี่ยิ่งถ้าไปฟังมัตสุชิตะเจ้าของเนชั่นแนลพานาโซนิกพูดแล้วจะหนาวยิ่งกว่านี้อีกเขาบอกเขาโชคดีที่ไม่ได้รับการศึกษาถ้าเขาได้รับการศึกษาเขาจะเป็นด็อกเตอร์และเป็นที่ปรึกษาบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
อืม
<laughs> มัตสุชิตะเจ้าของเนชั่นแนลเนี่ยป สี่เลยนะ
ครับ
เจ้าของรถ Honda Civic Accord นี่แล้วก็ป สี่ <laughs> ให้รู้ไว้ด้วยเขาอาชีพเขาเก่าเขาก็คือซ่อมจักรยานสมัยก่อน
อืม
ใช่ไหมอ้าวเรื่องหนังสือไปซะยาวเลยนะไอ้กระคุณ
<laughs> ได้ครับอาจารย์
เออเออเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ
ครับ
อีกท่านหนึ่งสอธรรมยศ นี่ก็นักปราชญ์ของคนไทยเราท่านบอกว่า ขอทำความเข้าใจก่อนว่าความสุขที่ข้าพเจ้าหมายถึงนี้มีอยู่ในโลกนี้เป็นสมบัติของปุถุชนรู้ไหมปุถุชนคืออะไรปุถุชนแปลว่า
อ่า
อย่างหนาตาช้างพวกกิเลสยังหนาอยู่ไงปุถุชนใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
ยังกิเลสหนาอยู่ชีวิตมนุษย์ไม่ใช่ทุกข์เสมอไปดังเมธีบางศาสนาประกาศสอนความสุขที่กล่าวถึงนี้ปรากฏเป็นระยะดุจต้นขิมหันตฤดูตราบใดที่เมฆหมอกยังปกคลุมพิภพอยู่ดวงจันทร์ยังทอแสงตามลำดับพลังทุกทุกเดือนตราบนั้นความสุขยังมีอยู่ คนขอทานที่ไม่อยากตายก็เพราะมีเพราะความสุขดังกล่าวนี้โอ้โห
อืม
เห็นไหม ฟังแล้วจะงงหน่อยยาวแต่มันจริงๆไม่ยุ่งยาก
ครับ
จริงๆแล้วความสุขมันมีทุกซอกทุกมุมของแผ่นดินเห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ยขิมหันตะฤดูตราบใดยังมีเมฆหมอกปกคลุมอ้าวเอกพลเห็นภาพไหมดวงจงดวงจันทร์ยังทอแสงพระอาทิตย์ยัง ฉายนั่นอยู่มีลมพัดมีน้ำเป็นละลอกมีคลื่นทะเลมีนกร้องเพลงให้เราฟังทุกวันเนี่ยเห็นไหมความสุขเป็นซ่อนอยู่เล็กๆน้อยๆแต่เรามองข้ามไง
อืม
เอกพลมันไม่เคยฟังไม่เคยดูไม่เคยสนใจเมฆหมอกเป็นยังไงฤดูร้อนฤดูหนาวมันเป็นยังไงดวงจันทร์ทอแสงสวยงามไปดูไอ้ดวงจันทร์นี่ตอนมันอะไรนะ ตอนราหูบังจันทร์
<laughs>
ตอนที่มันเป็นวงแหวนมันดูได้ทุกวันอยู่แล้วดวงจันทร์น่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
คนจะบรรลุเพราะดวงจันทร์อย่างนี้เลย ก็ตอนพระเจ้าจะอวสานของชีวิตอ่ะตอนก่อนจะดับขันธปรินิพพานสุภัททปริพาชกอ่ะ
ครับ
ก็ไปหาพระพุทธเจ้าในสุดก็ซาบซึ้งก็อยากบวชพอบวชแล้วเนี่ยก็ให้เดินจงกรมตอนนั้นพระเจ้ายังไม่ดับขันธ์จวนแล้ว คืนนั้นเนี่ยเขาไปเห็นดวงจันทร์ ไปเห็นดวงจันทร์ลอยไปลอยมาสักเดี๋ยวเอามีเมฆมาบัง เขาก็มองดวงจันทร์เหมือนจิตเราเนี่ยใสใช่ไหมดวงจันทร์มันใสใช่ไหมเอกพล
ใช่ครับ
พอเมฆมาบังเนี่ยขุ่นแล้วใช่ไหม
ครับ
อ้าวถามว่าดวงจันทร์มันขุ่นเองหรือว่าเมฆมันทำให้ขุ่น
เมฆมันทำให้ขุ่นครับอาจารย์
เออ อ่าตาเราเนี่ยแหละทำให้ขุ่น <laughs> เพราะดวงจันทร์มันก็มีดวงจันทร์ของมันแต่เมฆมันมาบังเท่านั้นเอง
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมเหมือนทุกวันเนี้ยเนี่ยอะไรมันมาบังกิเลสตัณหามันมาบังเรา ให้เรามองไม่ทะลุมิติพระพุทธเจ้าท่านเกิดมาท่านก็มองทะลุแล้ว
อืม
ใช่ไหมทะลุมิติแล้วว่าอยู่ไปถึงจะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินถึงจะเป็น
ครับ
emperor จะเป็นนักรบอะไรต่ออะไร สุดท้ายมันก็ต้องเวียนใต้เวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกอ่ะท่านก็เบื่อไง
อืม
ก็ไปบวชพอบวชเสร็จแล้วบรรลุพระอรหันต์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละไม่ต้องกลับมาเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นดวงจันทร์แล้วมองให้ดีมันก็เหมือนที่พระปริพาชก
อืม
บรรลุธรรมเลยนะบัดนั้นเลยจิตเรานี่ก็เหมือนดวงจันทร์ ยามที่เรามีกิเลสตัณหาเหมือนเมฆหมอกมันมาบังเห็นไหมมองดวงจันทร์เนี่ยบรรลุธรรมได้เห็นหรือยัง
ใช่ครับ
ฮะเอกพล
ใช่ครับอาจารย์คือบางทีธรรมชาติเหล่านี้ก็สามารถนำมาสอนเราได้ถ้าเราแบบมีการปรับใช้หรือว่าปรับคิดเนี่ยอาจารย์
เออเว้ย โอ้โห ถ้าเอกพลได้ศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าท่านใช้ธรรมชาติเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอาจารย์เคยตามดูธรรมบทอ่ะสี่ห้าร้อยกว่าเรื่องท่านก็ใช้ธรรมชาติเนี่ยมาสอนอย่างคนจะตายตายเนี่ยลูกตายเมียตายก็ร้องห่มร้องไห้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าใจเย็นๆคนตายมันก็เหมือนงูลอกคราบอะแหละเข้าใจงูลอกคราบไหม
ไม่เข้าใจครับ
แล้วงูมันตายไหมไม่ตายคนตายจริงแต่ปุ๊บมันก็เกิดแล้ว
ไม่ตายครับ อืม
มันเกิดเป็นอะไรล่ะเออเอกพลทำดีมันก็เกิดสุคติภูมิถ้าทำไม่ดีก็ทุคติภูมิมันก็แบ่งกันแค่นี้ สุคติก็คือเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นเทวดาก็ได้พรหมก็ได้
ครับ
ทุคติก็เปรตสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอสุรกายอะไรก็ว่าไป เนี่ย
อืม
พวกเราก็งูลอกคราบไปแหละคนตายแล้วใช่ไหมพอพอฟังพระพุทธเจ้าเล่าก็ปิ๊งเลยเข้าใจเลยไม่ต้องไปเสียอกเสียใจ เพียงจะเปลี่ยนภพภูมิแล้วมีชีวิตอยู่ก็ทำความดีถ้าเยอะๆตายไปแล้วจะได้ไม่ต้องเสียใจว่าโอ้โหลุงงี้กูเกิดเป็นคนกูทำความดีแล้วก็ดีที่เหลือมานี่ชั่วมาตลอดชีวิตเลย
ครับ อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นความสุขที่สอธรรมยศบอกเนี่ยมันก็ความสุขอยู่ใกล้ๆตัวไม่ใช่เอกพลลองสักวันหนึ่งก็ได้เสาร์อาทิตย์หยุดไปวัดวาทำบุญตักบาตรฟังพระเทศน์หาอะไรกินสบายๆไม่ได้เดือดร้อนชาวบ้านเขาไป
อืม
ทำจิตอาสาบ้างเพราะจิตอาสามันทำให้เรามีความสุขนะ
ครับใช่ครับ
รู้ไหมจิตอาสาต้นฉบับเลยของโลกอ่ะอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนครับอาจารย์
เอ้าอยู่บนฟ้าไงพระอินทร์ไง
อ๋อครับ
พระอินทร์เนี่ยคือมัคคะมานพเป็นเด็กหนุ่มเหมือนกับเอกพลนี่แหละแต่ก็มาร่วมไม้ร่วมมือกับลูกน้องอีกสามสิบสองคน today เทดิน tomorrow โมหินเหมือนฐานช่างอ่ะ
ครับ
ช่วยเขาขุดหลุมช่วยเขาทำทางเขาเดินทางไกลหิวน้ำก็เอาโอ่งไปตั้งเอาน้ำไปตั้งเหมือนภาคเหนือภาคอีสานของไทยเราก็มีเยอะใช่ไหม
อืม ครับ
นั่นแหละ แล้วก็คนบอกไอ้นี่มันทำไปทำไมวะมัคคะมานพบอกฉันจะสร้างทางไปสวรรค์คนก็หัวเราะเยาะ ในสุดมีคนอิจฉานะ เอออิจฉาไปอันนี้ไม่เล่าให้ละเอียดหรอกในสุดสามสิบสองบวกกับมัคคะมานพ เป็นสามสิบสามตายไปไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยรู้จักดาวดึงส์ไหมล่ะ
อืม
ดาวดึงส์เนี่ยแปลว่าสามสิบสาม สามสิบสามคนมีพระอินทร์ขึ้นเอ่อมัคคะมานพนี่ก็ท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์นั่นแหละที่เราจำลองมารูปเป็นองค์เขียวๆอะพระอินทร์อะเออพระอินทร์เนี่ยที่นั่นอะก็มี
อืม ครับ
อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยความดีที่ทำไว้เนี่ยจิตอาสาไม่ได้เสียตังค์สักบาทหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วยเหลือประชาชนเขาทุกข์ร้อนเดือดร้อนเนี่ยทำถนนบ้านพังสะพานพังไปช่วยเขาทำออกแรงหน่อยไม่ได้ไปเสียเงินเสียทอง นี่ไงจิตอาสาทำแล้วมีความสุขนะมีความสุขนะเพราะฉะนั้นนี่ก็สอธรรมยศเขาว่าไว้
อ
อีกืสักท่านหนึ่งอันนี้เอกพลต้องรู้จักรู้จักไหมล่ะ
ม
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
<laughs> โอ้โหรู้จักเลยครับอาจารย์
ท่านบอกว่าชีวิตมนุษย์นี้เปลี่ยนแปลงจริงหนอ ทุกข์และสุขพลิกแพลงมากครั้ง โบราณท่านจึงแสดงเป็นเยี่ยงอย่างนา ชั่วนับเจ็ดทีทั้งเจ็ดข้างฝ่ายดี โอ้โห เอาง่ายๆสรุปชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนั่นแหละ
อ่าครับ
ชีวิตมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนแปลงคืออาจารย์ชอบอธิบายง่ายๆเอกพลขับรถมาที่กองบัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยกองทัพไทยเนี่ยเจอไฟเขียวตลอดหรือไฟแดงตลอดป่ะ
โอ้ก็ปะปนกันไปเลยครับ
นั่นแหละสุขทุกข์มันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
<laughs>
เงินเดือนออกดีใจไหมดีใจ
ดีใจครับ
พอจะมาทวงไปไงเสียใจโอ้โหเงินงวดนี้ยังไม่พอส่งเลยไม่รู้จะทำยังไงส่งบ้านส่งรถส่งแชร์ส่งอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ครับ
สรุปว่าชีวิตเนี่ยที่พระพุทธเจ้าหลวงนั้นว่าเนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกสุขพลิกแพลงมากครั้งโบราณจึงบอกว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนจำตรงนี้ไว้เลยเวลาสุขอย่าเพลินไปเดี๋ยวทุกข์มันก็มาเวลาทุกข์ก็อย่าไปทุกข์มันมากเพราะยังไงสุขมันก็ยิ้มรอเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกนี้มันก็แปลก
เดี๋ยวสุขก็มาใช่
มันมีทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดีมาชดเชยให้เราเนี่ยผสมผสาน ใช่ไหม
ครับ
ผสมผสานก็เหมือนเล่าสั้นๆไอ้ชายชราม้าหายอ่ะไอ้นี่มีม้าชั้นหนึ่งมาม้าอาชาไนยอยู่มาวันหนึ่งไอ้ม้าเนี่ยหายไปไงแกก็เสียอกเสียใจไอ้คนก็เสียอกเสียใจก็มาบอกโอ้โหเสียใจด้วยนะม้าหายไปไอ้ชายชราคนนี้บอกไม่แน่ฉันอาจจะโชคดีก็ได้เออเสียไปทำไมโชคดี
ครับ
หลังจากนั้นไม่กี่วันไอ้ม้านี่ไปพาพรรคพวกม้าอาชาไนยมาอีกเป็นสิบสิบตัวเลย อ้าว โอ้โหคนก็ดีใจกันมาชายคนนี้บอกอย่าไปดีใจเลยมันก็ชีวิตก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะมีอะไรเสียอกเสียใจตามมาก็ได้อย่าไปคิดอะไรมาก
อืม
ปรากฏว่าไอ้ลูกชายก็ขี่ม้าอาจารย์ขี่ไปขี่มาหล่นลงมาขาหักเลย คนก็มาแสดงความเสียใจโอ้เสียใจด้วยนะที่ลูกชายขาหักจะโชคดีก็ได้
<laughs> ครับ
ปรากฏญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่นานจริงอ้าวทุกคนในหมู่บ้านนี่ต้องไปเป็นทหารหมดนะ
ครับ
ไปรบกับญี่ปุ่นนะปรากฏว่าไอ้ลูกชายของชายคนนี้ขาหักไปไม่ได้รอดไหมรอด
รอดครับ
ไอ้ที่ไปรบเนี่ยไปไม่กลับหลับไม่ตื่น โดนญี่ปุ่นเลี้ยพระหมดตายหมดไอ้นี่รอดอยู่คนเดียว คนก็มาแสดงความดีใจว่าโอ้ลูกชายรอดนะบอก <laughs> ชีวิตในโลกนี้จำไว้ด้วยชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเนี่ยชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละเวลาได้เราอย่าไปดีใจมากนักเวลาจะอย่าไปเสียใจเพราะว่ามันสลับหมุนเปลี่ยนทำให้เราเนี่ยอายุสั้นเพราะเราไปดีใจกับถูกหวยไปเสียใจกับหวยกินอะไรเงี้ยดีใจเสียใจ
<laughs>
ทุกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกก็มีคนดีใจแล้วก็เสียใจและเอกพลว่าคนดีใจน้อยหรือว่าดีใจมากกว่า
ครับ อย่างน้อยๆก็ถือว่าเราก็ได้ดีใจนะครับอาจารย์เพราะไม่เป็นความสุขใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ดีใจมันจะถูกหวยมันจะมีสักกี่คนเราที่เหลือมันกินทั้งประเทศอยู่แล้วเอาละจำไว้เลยชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละเอกพล
อ่ามีน้อยครับ ครับ
อ่ะนะวันนี้ก็สองสามหัวข้อเอามาเล่า
<laughs>